ไตของ large ruminant นะครับ
อ้าวแล้วเขาไม่ดูอ๋อมันมีหมูอยู่แล้วแล้วเขาอ้าวเราเก็บไปแล้ว
พื้นผิวของมันคุณจะเห็นเลยว่าอย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไปแล้ว มันมีการเชื่อมต่อกันอย่างไม่สมบูรณ์ของชั้น cortex แล้วก็ส่วนที่เป็น
คุยได้ไหมแกจด เออไม่จด
medulla ด้วยนะครับโดยชั้น cortex ที่พอเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์เนี่ยทำให้พื้นผิวของ
อันนี้ดูไปแล้ว
ไตของ large ruminant ตะปุ่มตะป่ำนะครับไอตะปุ่มตะป่ำที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือ lobe แต่ละ lobe ที่เกิดขึ้นของไต large ruminant นั่นเองนะครับ เมื่อเราผ่าในแนวของ longitudinal section เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ที่เป็นตะปุ่มตะป่ำที่เป็น lobe เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของหนึ่งหน่วยของไตเลยนะครับ ก็จะเป็น lobe ๆตามที่อาจารย์พูดถึงอย่างนี้อาจารย์วาดด้วยส่วนที่เป็นเรื่องของ lobe นะครับ นี่ก็คือแต่ละ lobe ของมัน โดยแต่ละ lobe นั้นมันก็ถูกแบ่งออกเป็นส่วนของ cortex เนาะ cortex ก็คือชั้นนอกนะครับลักษณะคล้ายๆกับเป็นหมวกครอบอยู่นะนี่ cortex cortex นะครับ แล้วส่วนที่เข้มกว่านะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า medulla นั่นเองนะครับ ส่วนที่เป็น medulla นี้เมื่อเรา สังเกตตรงปลายของ renal medulla มันจะเป็นบริเวณที่มีส่วนของ papillary duct ซูมเข้ามานะครับ papillary duct มาเปิดนะครับ ตรงนี้เราก็จะเรียกมันว่า renal papilla นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทุก lobe ของ ทุก lobe ของส่วนที่เป็น multilobar kidney นะครับ งัดให้ดูอ่าโอเค เพราะว่าการงัดให้ดูจะทำให้เราได้เห็นโครงสร้างอื่นอีกอันหนึ่งนะครับ นี่คือส่วนของ renal papilla พอเราได้ renal papilla แล้ว เราก็จะ ที่เรียนไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าส่วนของ renal papilla นั้นที่มี papillary duct นั้นมาเปิด แล้วให้ส่วนของน้ำปัสสาวะไหลมานั้น มันจะรองรับด้วยส่วนที่เป็นโครงสร้างคล้ายๆรูปถ้วยนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้เลยนะ อันนี้จะทำให้เห็นส่วนที่เป็น calyx ทั้งหมดนะครับ นี่คือ calyx ในแต่ละ lobe ของ large ruminant นะครับ ตรงนี้นะครับคือ calyx พอได้ calyx แล้วเนี่ย เรารู้แล้วว่าส่วนของ large ruminant ที่เป็นไตของ large ruminant นั้นไม่มี renal pelvis ส่วนของ calyx จะไหลผ่านโครงสร้างที่เรียกว่า secondary branch of ureter นะครับ ก็คือตรงที่โผล่ชี้ไว้นะครับ คือพอเป็นถ้วยปุ๊บก็จะมีก้าน ก้านตรงนี้ก็จะเป็น secondary branch of ureter secondary branch of ureter แต่ละอันแต่ละอันนั้นก็จะไหลรวมเข้าสู่บริเวณตรงนี้นะครับ ที่อาจารย์ลากด้วยโปรบนะครับ ก็จะเป็น primary branch of ureter นะครับ ซึ่งมีด้านนี้ข้างหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ จากที่เป็น primary branch สองข้าง ก็จะไหลรวมลงมานะครับ สู่ส่วนที่เป็น ureter หลักนั่นเองนะครับ เพราะนั้นคือสัตว์ที่เป็น large ruminant นั้นไม่มี renal pelvis ไม่มี renal crest นะครับ จาก large ruminant เราไปที่ส่วนของไต ของ ม้านะครับ อาจารย์บอกแล้วว่ามันมีไตซ้ายรูปร่างของไตซ้ายและไตขวาของ ม้าไม่เหมือนกันนะครับ ไตซ้ายอยู่ทางด้านนี้นะครับ มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับไตของสัตว์ที่เราดูไปแล้วก็คือรูปร่างเป็นรูปถั่ว bean shape นะครับ ขณะที่ไตขวามีรูปร่างพิเศษนะครับ heart shape คล้ายกับรูปโพแดงนะครับ เกิดขึ้น เมื่อเราผ่าตรงกลางนะครับ เพื่อจะดูโครงสร้างภายในทั้งหมดนะครับเรา